โอเค สวัสดีรายการ ฮาร์ทบีท ตีแผ่เหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับพี่ เอ่อ จะเรียกเขาว่าอะไรดี ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวลุงวินัยไกรบุตรด้วย ที่ลุงวินัยไกรบุตรได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืนนี้ตอน ห้าทุ่มสี่สิบเก้านาทีนะครับ เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว โรคถุงน้ำพองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ดวงวิญญาณลุงวินัยไกรบุตรไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ก็เขาต่อสู้มานานถึงห้าปีนะครับ กับโรคนี้นะครับนะ และเขาก็จากไปอย่างสงบนะครับ อย่างที่บอกแหละ คนเราเกิดมาแน่นอนครับ เราเกิดมาครั้งเดียว อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินนู่นกินนี่ อยากไปเที่ยวไหนทำนะครับนะ อยากถ่ายรถไฟอะไรก็ทำนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจครั้งหนึ่ง ขอให้ดวงวิญญาณลุงวินัยไกรบุตรไปสู่ภพภูมิที่ดี ก็ผลงานของลุงวินัยไกรบุตรเนี่ยก็มีหลายเรื่องนะครับ เป็นทั้งพระเอกอะไรต่างๆนานานะครับนะ มีทั้งเรื่องที่เขาไปแสดงอย่างเช่น ละครภาพยนตร์หลายเรื่องมากนะครับ พระเอกร้อยล้านนะครับนะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ นึกถึงปีไหนวะที่มันเป็นปีเสือ ปีที่แล้วหรือว่าปีหกห้านี่แหละ ที่มันเป็นผีที่มันเป็นปีผีไอปีปีเสือนะครับ ดุมาก นักแสดงหนังไทยโอ้โหจากไปเยอะมากนะครับนะ มาปีนี้ก็ลุงวินัยไกรบุตรนะครับนะ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ลุงวินัยไกรบุตรก็จากไปอย่างสงบเสียชีวิตเมื่อคืนตอนห้าทุ่มสี่สิบเก้าด้วยโรคประจำตัวนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองสืบเนื่องจากเมื่อวานที่พูดว่าพระไปข่มขืนนะครับ เด็กอายุสิบสามนะครับ เอ่อ มัดเท้าต่อยถ่ายคลิป ล่าสุดนะครับ ผมรู้ชื่อแล้วนะครับ ชื่อพระต๋องนะครับนะ ตอนนี้ก็สึกไปแล้วหนีไปเป็นที่เรียบร้อย และยังมีการมาเสนอเงินด้วยนะครับนะ เสนอเงิน สองแสน บาทเพื่อที่จะขอแต่งงานกับลูกสาวนะครับ แม่ของผู้เสียหายเนี่ยนะครับ เขาไม่ยอม และเขาให้เพิ่มอีก สองแสน ก็เป็น สี่แสน คืออะไรอะให้แบบว่าซื้อบ้านใหม่อะไรประมาณนี้มั้งนะครับ แต่แม่เขาไม่ยอมนะครับ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ ก็คือตอนนี้พระต๋องก็สึกไปแล้วนะครับ สึกจากการเป็นพระไปแล้วและหลบหนีไป ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วฮะ โดนข้อหากระทำชำเราเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า นะครับนะ อันนี้คือเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามนะครับ คล้ายๆกัน แต่อันนี้เป็นคน เป็นผู้ชายนะครับ ตำรวจเนี่ยไปจับหนุ่มหืดนะครับ ไปข่มขืนเหมือนกันนะครับ เด็กอายุ สิบสาม ปีเหมือนกันนะครับนะ เนี่ยเรื่องที่สองกับเรื่องที่สามเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเรื่องที่สองเนี่ยเป็นพระสึกไปแล้ว เรื่องที่สามก็เป็นคนนี่แหละผู้ชายนะครับนะ ก็ การข่มขืนหรือว่าการกระทำชำเราอนาจารของผู้หญิงของฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับที่ผู้ชายไปทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นพระเนี่ยนะครับมันก็ไม่สมควรทำเนาะนะครับ ผู้ชายอ่ะผมบอกเลยต้องยอมรับว่าเราอ่ะเป็นเพศที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับนะ <coughs> แต่เราอ่ะก็ไม่ควรไปแบบว่าเออถ้าแบบแม่เขาเสียใจเขาทำไงอ่ะถ้าแม่เขาแจ้งความมึงจะยอมไหมมึงก็ไม่ยอม นะครับนะ ก็ นั่นแหละครับสองเรื่องนะครับนะที่พูดก็คืออ่ะเรื่องที่สองกับเรื่องที่สามเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับนะ เรื่องที่สี่นะครับก็ รถไฟนะครับเป็นเรื่องของรถไฟนะครับ ไปชนคนเสียชีวิตที่แม่กลองนะครับสายแม่กลองบ้านแหลมแม่กลองนะครับ คือผมดูในคลิปเนี่ย น่าจะเป็นลุงมั้งนะครับแกเนี่ยกำลังจะเดินมานะครับกำลังจะเดินข้ามแต่ว่ารถไฟมันมาพอดีก็เลยชนเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับนะอันนี้คือเรื่องที่สามเอ้ยเรื่องที่สี่นะครับ ต่อไป โอเคเรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่ห้าเป็นทนายคนหนึ่งนะครับ ขับรถไปชนเด็กนะครับเป็นแค่เด็ก นะครับนะจนน้องเขาเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับถ้าน้องเขาปิดเทอมโอเคแต่ถ้าน้องเขาเปิดเทอมอยู่เนี่ยน้องคงหยุดการเรียน นะครับนะก็เป็นทนายเนาะ นะครับไปชนนะครับนะแล้วทีนี้เนี่ยทนายคนนี้มันอ้างว่าน้องอ่ะมันขี่มาชนเองนะครับนะซึ่งผมก็ไม่ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรหรอก แต่อันนี้เอามาจากเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับนะเขาจะเป็นรูปแบบว่าหน้างิ้วจีนๆหน่อยนะครับก็ อย่ามาอ้างอีกว่าอะไรอ่ะน้องอ่ะมันมาชนเองแล้วก็ ถ้าแบบว่าถามหาความรับผิดชอบก็คือมาตอแยนั่นแหละ จะ แบบว่าอะไรอ่ะให้เตรียมหมายศาลรอได้เลยเอ้า ตัวเองอ่ะเป็นทนายนะมึงอ่ะเป็นทนายมึงรู้กฎหมายกูเข้าใจ แต่สิ่งที่มึงทำมันไม่ถูกนะ มึงจะเอาหมายศาลมาเรียกบ้านเขาเลยเหรอน้องเขายังเด็กน้องเขายังเข้าคุกไม่ได้ นะ น้องเขาน่าจะอายุประมาณเด็กประถมอะนะครับน่าจะอยู่เด็กประถม นะครับ ไม่น่าใช่วัยรุ่นและสิบสาม สิบสี่ไม่น่าใช่น้องเขายังเด็กอยู่และมึงบอกว่าเตรียมหมายศาลนะครับก็คือมึงกล่าวว่ามึงจะเอาเด็กคนนี้เข้าคุกเหรอทั้งๆที่น้องเขาบาดเจ็บน้องเขาผิดอะไรนะมึงไปชนเขาเองหรือเปล่าถ้ามึงบอกว่าน้องชนน่ะน้องเขามาชนเออเขาไม่ได้ตั้งใจ เนาะ เขาไม่ได้ตั้งใจมาชนมึงนะไอ้ควาย นะมึงรู้เรื่องกฎหมายทุกอย่างแหละกูเข้าใจแต่มึงรับผิดชอบด้วยนะหลายเหตุการณ์นะครับชนแล้วหนีชนแล้วหนีบางบางเอ่อ บางคดีเนี่ยนะครับนะเลยมา สองสาม ปียังไม่มีความคืบหน้าส้นตีนเหี้ยอะไรเลยนะครับก็เป็นเพราะตำรวจไทยด้วยส่วนหนึ่งที่มันไม่ยอมทำงานมันเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง นะนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ห้านะครับ มาเรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นข่าวที่ช็อกเหมือนกัน เจ้าของแบรนด์เนมเอ้ยไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ขายกล้วยนะครับเป็นไฮโซนะครับนะ ถูกตำรวจเนี่ยแสดงหมายจับเพราะว่า ไปข่มขืนใจ หญิงเอ่อ สาวคนหนึ่ง นะครับ ไปข่มขืนใจหญิงสาวคนหนึ่ง นะครับนะ ก็ทีนี้เนี่ยหญิงสาวคนเนี้ยก็โดนข่มขืนนะครับนะจนตัว พี่สาวคนเนี้ยนะครับ จนตัวพี่สาว จนตัวพี่สาวคนเนี้ยนะครับวิ่งหนีกระโดดนะครับ จากชั้นสี่ลงมาบาดเจ็บสาหัสโอ้โห อำมหิตมากและตัวเขาอะมีแฟนอยู่แล้วนะครับนะแฟนเขาก็งงว่าเฮ้ยมีชู้ด้วยเหรอนะครับนะ ตอนนี้ก็ตำรวจจับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าคุกไปแล้วนะครับนะ คือตัวมึงอะมีแฟนก็จริงนะแต่มึงไม่สมควรทำอย่างเงี้ยเนาะ อ้างอีกว่าผู้หญิงที่มาที่มึงไปข่มขืนเนี่ยนะครับนะมันบอกว่าเป็นโรคที่สามและมันยังอ้างอีกว่าสมยอมเองก็คือผู้หญิงคนนี้ยอมให้ข่มขืนแต่โดยดีนะครับ ตอนนี้อาการพี่เขาสาหัสมากยังอยู่โรงพยาบาลยังไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับหมอก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับนะโอเค วันนี้ก็ถ่ายไปสามคลิปแล้วนะครับเพราะว่าลืมมั่งเนาะนะครับนะจำสคริปต์ไม่หมดนะครับเพราะว่าจดในโน้ตไว้บางทีก็ลืมก็ต้องกดแบบถ่ายใหม่นะครับโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะวันนี้มาไวอ้ออีกเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้ถ่าย หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยอย่าตกใจนะครับนะเพราะว่าผมไปทำธุระที่นครสวรรค์ ถ้าถ่ายสองศูนย์สองขบวนเดียวและขบวนที่เหลือเนี่ยอ่ะหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยถ้าไม่ถ่ายแสดงว่าผมไปนครสวรรค์นะฮะ นะครับหรือว่าถ้าไม่ถ่ายทั้งสี่ขบวนก็แปลว่าผมไปแต่เช้าเอาง่ายๆแค่นั้นเอง นะแจ้งไว้ล่วงหน้านะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ไปก็อยู่บ้านนี่แหละถ่ายปกตินะครับนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ